ค่ะมื้อนี้ฟ้าพารวยจะพาพี่น้องเฮามาเอาโค้งสุดท้ายกับปู่สี่ห้าเด้อค่ะ ปู่สี่ห้าจะสรุปโค้งสุดท้ายเฮาตัวใด มารับชมรับฟังกับฟ้าพารวยเลยเด้อค่ะ สรุปโค้งสุดท้าย ให้ให้ปู่เน้นให้ กราบนมัสการค่ะปู่
อ้าวเจริญพรมาดูแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โค้งสุดท้ายติดตามกันเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเอานี่ชุดโต๊ด
<laughs>
ชุดโต๊ดเป็นความหวัง
ความหวังคนจน
อ้าวชุดดับเด่นในสูตรดับ
ค่ะปู่ เลขเด่นในสูตรดับเด้อพี่น้อง ปู่เพิ่นก็ให้สามคู่
อ่า
บ่หลายคู่
อันนี้เลขประมูลอ่าตามลำดับเลยแคปเอาพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เลขประมูลบ่เคยพลาดเด้อสายวิ่งสายลูด เอฟ ซี
ค่ะปู่
อ่างวดที่แล้วกับเขาอยู่นี่เพิ่นจ้อยห้าแปด
ค่ะ
งวดนี้สองกับสี่มาน่าจะมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นเจาะมาให้สี่หกเม็ดเดียวเลขล่างล่างเลขซองหกหมื่น
ค่ะ
เลขประมูลห้าแสนบนสามกับสี่มาหนึ่งตัว
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่เพิ่นเจาะมาให้เนาะ
อืม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อค่ะที่เมตตา
อ่าเพิ่นเจาะมาให้สามกับสี่น่าสิมาเฮามีเลขดีเลขเด่นเฮาก็เอามาเจาะใส่
ค่ะ
เออมาเจาะใส่
เลขบน
ก็มีแนวทางโค้งสุดท้ายอ่าหลังจากเลขซองเลขประมูลเนาะ
ค่ะปู่
ก็สิมีของอาจารย์ก็เด่นให้เด่นให้บนล่างอย่างละชุด
เน้นให้เลยเนาะค่ะบัดนี้
อ่าเน้นให้เลยหนึ่งเม็ดแขนแขนติดตามเอา
บนล่างก็แยกให้ออกมาเลยเนาะบัดนี้
แยกให้เลยนี่ล่างเม็ดเดียว้วิ่งเจ็ดรองสี่
โอ ค่ะ
บนสี่ศูนย์วิ่งศูนย์รองสี่สามตัวมีหกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
อ
กระชนกระเลขปืระมูลศูนย์กับสี่
ม ค่ะ
อ่ะกับพิจารณาเอาข้างล่างชนที่สี่ สี่หกอ่ะชนที่สี่ของเพิ่นสี่หกของแนวทางอาจารย์เด่นเจ็ดสี่อ่ะก็มีแค่สี่หกเจ็ดสี่กับสี่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ก็มีซ้ำนี้เลขเด่นๆแนวทางวันนี้
ตกคือสามคู่น่ะเนาะค่ะปู่ สี่หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์
อ่า อ่า
เลขสองตัว
อืม
แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งนำกัน เพื่อมีโชคมีลาภเพราะว่าเลขของปู่ก็บ่หลายคู่เด้อค่ะ เอาปู่ใส่เลขอันนั้นปู่แหม เลขกำลังวัน
อันไหน กำลังวัน
เพื่อเขายังบ่ได้บางคนนะค่ะ
อ่าแคปเอาไปเป็นกำลังวันเนาะ
กำลังกำลังวันนี่เข้าตลอดชีพได้นี่พี่น้อง
อ่าเป็นแนวทางเลือกเอา
ค่ะนี่กำลังวันของปู่สี่ห้าเลขเพิ่นเข้า
ให้แคปเอา วันนี้เลขออกวันจันทร์ก็มีอยู่ในนี้สลากกินแบ่งสักหนึ่งใบเพื่อได้อ่ารางวัล เกี่ยวกับวันแรงงานเนาะ
ค่ะ
อ่าวันแรงงานเราเพื่อได้โบนัสสักหกล้าน
โบนัสวันแรงงานปู่ว่า
<laughs> โบนัสหกล้านสิบสองล้าน
<laughs> เลขก็สวยงามเด้อค่ะกำลังวันว่าหันออกวันเสาร์มันก็ออกกำลังวันเด้อค่ะพี่น้อง
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
มื้อนี้ก็ออกวันจันทร์ก็เบิ่งเลขวันจันทร์แคปไว้ผู้ใดยังบ่ได้เลขกำลังวันก็แคปไว้ค่ะ ปู่ก็สรุปให้แล้วเด้อนี่ เลขสรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วท้ายสุดแล้วเนาะปู่บัดนี้
อืม
นอกจากสิฝันได้เนาะบัดนี้
อ่า
<laughs> ก็บ่ได้ฝันตั่วปู่
บ่นิมิตหยังดอกบ่ฝันหยังดอกก็เป็นธรรมดาปกติ
อืมค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ติดตามเป็นแนวทางกัน
ค่ะ
พิจารณา
ค่ะ
ตามความชอบ
ค่ะ
อ่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
ค่ะ ปู่เพิ่นก็มีเมตตาเด้อค่ะ
ก็แนวทางเด่นๆให้เอาเฮาก็พิจารณาเอา
ค่ะ นี่เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกเทื่อหนึ่งผู้ใดยังบ่ได้ก็ได้
อืมเพราะว่าการลงทุนมันก็แล้วแต่ผู้มัก
ค่ะ
อ่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้น
การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
ผู้ใดมีเงินบ่หลายงบน้อยก็ซื้อสี่หก เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ ส่ำนี้ก็พอเด้อพี่น้อง
อืม
เราจั่งบ่ได้ ไอ้เสียเงินหลาย พิจารณาเบิ่งนำกันว่าเลขปู่
อืม
มักบ่
ติดตาม
อันนี้ก็เลขล่างเด้อค่ะ พี่น้องอย่าสับสนเด้อค่ะ เลขล่างนี่
อ่า
ปู่เพิ่นให้สี่หกกับเจ็ดสี่เด้อเลขล่าง
อ่า ล่างอย่างเดียวอันนี้บนอ่า
ล่างอย่างเดียว บัดนี้สิมาพาเบิ่งบน อันนี้บนเด้อพี่น้อง บนเลขสองตัวก็มีสี่ศูนย์
อ่าแคปเอาไว้อืม
ค่ะหกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เนาะเลขสามตัวถ้าใครอยากได้
อืม
เลขซองประมูลปู่ห้าแสนก็มาสามกับสี่เด้อค่ะ
สรุปโค้งสุดท้ายมีเท่านี้
ค่ะ จับคู่ให้ศูนย์เจ็ดสี่เด้อผู้ใดมีตัวจับคู่ใส่ก็จับคู่ใส่สามกับสี่ก็ได้เด้อค่ะ
อืมอืม
ชุดเต็มเนาะค่ะ ของเลขปู่สี่ห้าแคปหน้าจอไว้ไปหาเสี่ยงโชคนำกันในงวดนี้
ตัดความโกรธฆ่าความโกรธได้มีสุขแล้วมื้อนี้ฆ่าคนใดมีความสุขหลาย
การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
มื้อนี้สิฆ่าคนใดขึ้นสวรรค์แท้
ผู้ใดมีงบน้อยก็สามารถซื้อเลขปู่สี่ห้าได้ เพราะว่าเพิ่นให้บ่หลายคู่เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งนำกันตัวเลขไผบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ ชมบรรยากาศนี่ก็วัดปู่สี่ห้าเด้อค่ะ คนก็มาหลายอยู่เด้อค่ะ
ฆ่าความโกรธได้
เอาค่ะไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆ ความฝันดีๆให้กับพี่น้องไปหาเสี่ยงโชคใน งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้า งวดนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องรวยๆถูกหวยเด้อค่ะ มีโชคมีลาภนำกัน ถูกรางวัลใหญ่ๆถูกเลขหลายๆเด้อค่ะ เป็น ปู่ว่าเป็นอิหยังนะ เป็นโบนัสต้อนรับวันแรงงาน คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชม